ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตอนนี้ก็ ทำตัวไม่ถูกบางครั้งไปฝากครรภ์ยังต้องฝากยังไงต้องอะไรเงี้ยเหมือนเราเรียนรู้กับน้องตลอดเวลา
เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ด้วยอะค่ะ
ดี 3 เดือนครับ
ไม่ที่เก็บเงียบเพราะว่าแพ้ด้วยว่า
จะได้ อ๋อ อะไรเงี้ย
<laughs> แบบว่า14 สัปดาห์ค่ะประมาณ3 เดือนนิด
เพิ่งได้ตรวจโครโมโซมสุดท้ายไป
รอบหนึ่งจริงๆเรื่องเพศไม่ได้ strict ขนาดนั้นนะคะคืออย่างที่บอกว่าความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยของน้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากได้ คนที่แข็งแรงที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้ห่ญิงผู้ชายได้หมดครับ
ใช่ใช ใช่แต่ว่าก็เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นตัวอ่อนทองคำพอดีไม่แบบไม่มีโอกาสได้เลือก <laughs> อืม
แล้ว เล็กมากครับ
ใช่
จิ๋วมากครับตัวเล็กมากสำหรับโครโมโซมนะครับสำหรับตัวอ่อนที่ตัวเล็กมากอะไรเงี้ย
ค่ะ ตัวอ่อน ก็ลุ้นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายแบบตอนที่ใส่เข้าไปว่าแบบเขาจะฮึบฮึบเกาะผนังมดลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเซลล์เขาเล็กอืม
อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เกาะมา14 สัปดาห์ละ
<laughs> ก็พ้นระยะปลอดภัยแล้วค่ะ